ขบวนรถพิเศษขนส่งพัสดุ ขบวนที่ 985 นะครับ ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลก กำลังเคลื่อนขบวนออกจากสถานีนครปฐมครับ สำหรับวันนี้ได้หัวรถจักร ALSTHOM ทำขบวนนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็น ALSTHOM หมายเลขอะไรนะครับ เป็น ALSTHOM เครื่องยนต์ MTU นะครับ รุ่น ALS ครับ หมายเลข 4109 ครับ ออกไปแล้วเรียบร้อยครับสำหรับ ขบวนรถพิเศษขนส่งพัสดุขบวนที่ 985 ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลก ทำขบวนโดยรถจักร ALSTHOM รุ่น ALS หมายเลข 4109 เครื่องยนต์ MTU ครับ เดี๋ยวก็ไปจอด รับสินค้าที่สถานีบ้านโป่ง เป็นสถานีต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ